ติดตามความคืบหน้าสร้างทางบริการมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด ช่วงห้วยใหญ่บ้านอำเภอ และการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า ในรอบเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง กรมทางหลวง ได้ดำเนินงานเพื่ออำนวยความสะดวก รวดเร็ว และสร้างความปลอดภัยในการเดินทาง ให้แก่ผู้ใช้บริการมอเตอร์เวย์ นอกจากนี้ยังได้ดำเนินงานโครงการก่อสร้าง และจัดกิจกรรมเพื่อแสดงความจงรักภักดี ดังนี้ โครงการก่อสร้างปรับปรุง เพิ่มประสิทธิภาพและควบคุมทางเข้าออกบริเวณถนนเชื่อมต่อช่วงห้วยใหญ่บ้านอำเภอ บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เจ็ด ที่ผ่านมากรมทางหลวงได้เปิดให้บริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เจ็ด ส่วนต่อขยายช่วงพัทยามาบตาพุธ รวมถึงทางแยกถนนเชื่อมต่อบ้านอำเภอ ซึ่งเชื่อมต่อกับทางแยกต่างระดับห้วยใหญ่ โดยถนนเชื่อมต่อช่วงห้วยใหญ่บ้านอำเภอ เป็นถนนทางหลักขนาด สี่ ช่องจราจร ทิศทางละ สอง ช่องจราจรมีทางบริการเฉพาะบริเวณทางแยก ช่วงที่ผ่านมาพื้นที่ดังกล่าวมีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินเป็นพื้นที่ชุมชนและผู้ประกอบการภาคเอกชนเข้ามาพัฒนาพื้นที่ ทำให้การเชื่อมทางจากถนน ซอย เปลี่ยนเป็นการเชื่อมต่อกับทางหลักโดยตรง ไม่มีการควบคุมทางเข้าออก กรมทางหลวงจึงได้ก่อสร้างทางบริการเพื่อให้การควบคุมทางเข้าออกสมบูรณ์ ช่วงห้วยใหญ่บ้านอำเภอส่วนที่เหลือจนถึงถนนสุขุมวิทระยะทาง สองจุดแปด กิโลเมตร โดยการก่อสร้างปัจจุบันมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ งานผิวทาง งานคอนกรีตแบรีเออร์ งานรั้วตะแกรงเหล็ก งานตีเส้นจราจร งานป้าย วี เอ็ม เอส และงานไฟฟ้าแสงสว่าง ผลงานรวมกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เร็วกว่าแผนงานที่ตั้งไว้ โครงการนี้มีกำหนดก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะทำให้การเดินทางของประชาชนมีความสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัยมากขึ้น นอกจากดำเนินงานโครงการก่อสร้างแล้ว ปัจจุบันกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง กรมทางหลวง ได้จัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่เก้า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ และวันพ่อแห่งชาติ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแสดงความจงรักภักดี น้อมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ในการนี้กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง กรมทางหลวง จึงขอเชิญชวนประชาชน ร่วมชมนิทรรศการและร่วมลงนามน้อมรำลึก ณ ห้องประชาสัมพันธ์ บริเวณสถานที่บริการทางหลวงบางปะกงขาออก ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป